ตามด่วนเลยสำหรับแม่ชีครับผมเนาะ ตามด่วนตามด่วนเลย
เอ้ยอีโลอีเลียอีปอบ
แม่ชีกลางน้ำพี่น้อง
เดินลงดีๆเด้อ
นะงวดที่ผ่านมาหกเจ็ดแปด เนาะเขาทั้งเจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้องแตกตึมเลยแล้วก็เขาทั้งเก้า
เดี๋ยวแกอันนี้ก่อนมันสูงพด
แปดแปดเก้าพี่น้องเขาทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ เอามือนี้มาตามพี่น้องเนาะมาตามนัดครับผมเนาะงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกาครับผมจะเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ จกมือกัน
อือเนี่ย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 
เกือบ
โอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เกือบถึงร้างวัลที่หนึ่งบ่แม่
เจ้าเบิ่งได้หยังมันผิดไปเจ้าหูจักบ่ดิ
มันเป็นไรแม่
เนี่ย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 
โอ
เนี่ย้ มันผิดไปยังวะยังวะเนี่ย
อืม
โอ้แปดเก้าแปด
ปัดโธ่
แต่มันคือผิดเหรอ
ว้า ไหนกองสลากอ่ะ
กองสลากบ่
ครับผม
เพิ่นก็เห็นใจเฮาอยู่ได้เพิ่นยิ้มอยู่นั่นน่ะ
โอ
อ้า ว่าหันจะให้ว่าอีหลีเตี้ย
เออเพิ่นก็ล็อกใส่เดียนบ่แม่
แปดเก้าแปดอ่ะ
เออ
กองสลากเอ้ยพอมีซี่กองสลาก
อืม
อ่า
อันเศร้าไทยน่ะ
อืม
เขาไปทำบุญใส่แหน่เหรอวันนี้ไงเฝ้าไปทำยายฟ้าหลายดอกมามาทำวันนี้หน่อยแหน่สั่งขึ้นแหน่
อืม
อ่า
เออ
อันดินตรงไหนมันว่างก็ไปเฮ็ดแต่แหน่
อ
ไปให้เขาปลูกนั่นปลูกนี่อันแม่นอยู่อันกองสลากก็ได้
ืม
อืม
อันเพิ่นก็บ่อยากลอกให้ดอกเพิ่นลิเพิ่นลิโตนซี่ล่ะเพิ่นหัวขวนอยู่
เพิ่นเลยล็อกใส่สิติแม่
เออ
เออเดี๋ยวนี้เพิ่นหัวอยู่เนี่ย
โอ
อืมรู้อ้ยู่ว่าเพิ่นหัวน่ะ
เออ งวดนี้เพิ่นสิล็อกใส่บ่ไหมงวดนี้
เพิ่นก็บ่อยากลอกดอกเพราะว่าเป็นอย่างว่าที่เมสซี่ก็บ่อันนั้นน่ะคือจังอุบเงินเพิ่นว่า
เออ
เออ
บ่ได้อุบเด้อกองสลาก
<laughs> เออ
บ่ได้อุบแต่บ่ทันได้เห็นมา
อืม
เออ
เออ สึกหลายก็บ่เห็นมา
เออ
เออ
เออให้มาแน่
โอ
ประกาศได้มาแน่ช่วยพาทัวร์ซี่เสถียรโทเนนแน่
้ ผู้ใดถือ
เออ
เออ
ได้แมสซี่กับว่าซอยแมสซี่สั่งนี่เด้อ
เออมาช่วยเมสซี่แน่ก็สิช่วยหมดทุกคนนั่นล่ะพวกเจ้ามาแล้วนะมาอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ข่อยแน่เนี่ย
อ่า อ่า
เออ
อืมแต่ว่า กองสลากเพิ่นก็ใจดีใจดีดอก
ครับ
เว้าอยู่นี่หัวฮืออยู่หั่นน่ะ
อ่า
โอ
โอ
เออ้คำคนน้อยรู้อยู่
้
เออ
มันเพื่อก็อายจังซี่แล้วคนก็ได้อาย
อ่า
อืม
ฝันจังไดก็แม่มือขึ้นนี่ฝันจังไดก็แม่
อย่าอายกันเด้อค่ะเด้อเมซี่ผู้นี้ก็ขอร้องเด้อค่ะเด้อ
น่ะ
อ่า
อืม
ขอลองกองสลาก
เออ ล็อกให้มันถือของเมซี่เด้อมันบ่แม่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ถือกอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่ช่วยนั่นล่ะแต่ว่าเป็นหยังประชาชนเป็นหยัง ฮัลโหลฮัลโหลอยู่สิอยู่
โอ
เออ
้มีแต่
มีแต่เมาจังซี่นะ
เออ
เออ
เออกินได้หลายของจังซี่นะมันบ่แม่นเด้
เออ
อืมครับผมอืม
เออ อ่ามาทำบุญทำทานนำคนเพิ่นบ่มีแน่
อ
เออ
เออคนืใดเพิ่นบ่มีกินก็เบิ่งแน่เด้อวัดใหญ่ๆน่ะเอาไว้ก่อน
ม
อ่า
ครับ
เออเงินหลายก็ดอก
เอา
เอาบาทเอามาสร้างที่มันขาดเขินซะก่อนน่ะ
เออ
ล็อกก็ล็อกให้ตรงกับของเมซี่เด้อครับเด้อกองสลาก
พังๆน่ะเห็นอยู่บ่น่ะเดี๋ยวไปถ่ายไปถ่ายบ่พังๆเด้อ
<laughs>
สวมข่อยก็พังบอลอยู่ข่อยก็เอาสวมข่อยดูน่ะ
เออ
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 หาผ้าก็ขาดมากงงอ่ะน่ะเห็นบ่น่ะ
อ่า
เออ
เออไปถ่ายบังโลดน่ะนะให้เบิ่งกระโลด
อืม
ลังมาหาข่อยแน่อีเพยแม่
เออ
เอางวดนี้เป็นจังไดก็แม่งวดนี้ตั้งแต่ล่างมามันต้อง
เออ
แม่นเป๊ะคือจังแปดเอ่อเก้าแปดนี่
อืม อืม
อ่า
หนึ่งเกตเกตเก้าเกตเกตนี่แหละเก้าเก้าเกตนี่แหละ
โอ
โอ้
อืมอย่าล็อกเด้อพอเด้อขอลองอีเด้อ
เอาขอร้องตัวไหนอีกแล้วแม่บาทนี่
ขอลองกันเก้าเกตเกตนี่ละเก้าเก้าเกตนี่ละ
โอ้
โอ้ล็อกให้มันตรงกับของเมซี่
อ่า
เออมันตรงกับตัวนี้
โอ้ครับผมอืม
อ๋อยังมัวล่อพ่อแม่อ่าลัง
อืม
เออ
คนก็เอียงกายเนาะ
เออ
<chuckles>
เห็นอยู่เนี่ยจิตมันเห็นอยู่
เอ
อืม
นี่โตนเมซี่เนี่ยเด้อญาติโยมก็ได้ทั่ว
อ ครับ
เออ
ประเทศอย่าคอมเมนต์มาด่าซี่ดอก
เออ
<laughs> ซี่บ่ได้อันอีหยังดอก
ตัวเด่นนะบ่แม่ตัวเก้าเก้าเจ็ดนี่
เออ
เก้าเก้าเกตนี่คือว่าตัวนี้นำเอาแตนมันต่อยจดไว้อยู่
โอ
โอ้
เออแตน
แฟนต้อยไผล่ะบัดนี้
ตอนมาต่อย
อ่า
เออบินมาจะซื้อก็มาต่อยขาต่อยแขนป๊า
โอ
ดแต่ดอกมึงมาตามกูคักแน่ถน้องมาแต่ใส่ทางห้างมึงมาสั่นละ
้
เออ
เนี่ย
ผูกผ้าแดงไปวิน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 ผุน
อ่า
มาท้อมันจะไปใส่นอกบาทเอ็มสิบหกสันดอก
<laughs>
<laughs> มันแม่นเอ็มสิบหกในบาทเนี่ย
ฮะ
มันเก้าเก้าแปด
โอ
เออ
เอ้อมันเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเจ็ด
อ่า
อืมมันมีเด้เนี่ย
อืม ฮะ
เอ็มตัวนี้มันมีเด้เนี่ย
เด้
เอออันเก้าเก้าเจ็ดกับแปดแปดแปดเก้าเนี่ยมันมีอยู่แล้วเลข
อืม อืม
อืม
นี่คือว่ามันสูงอยู่เด้มันขึ้นสูงอยู่เด้
อ
อืม
อันงวดืนี่ต่ำ
ม
อืม
กับต่ำสุดเด้
อืม
สูงกับสูงสุดเด้
ขั้นต่ำตัวไหนแม่ขั้นต่ำ
คันต่ำมันเก้าหนึ่ง
โอ้
โอ
คันสูงสุดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า
้
อ
แปด
โอ้
อ๋อ
ื ม
อืม
อ๋อมันเป็นสั้นอืม
อืม
ห้าห้าหก
ฮะ
แปดเด้อย่าลืมเด็ดขาดเด้อ
โอ้ห้าหกแปดก็ได้
โอ
โอ้อย่าลืมเด็ดขาดตัวนี้มันมาที่หนึ่งเลย
้ โอ้โทมาทีหนึ่งเลยห้าหก
โอ้ โอ้
อื
แปดแปดหกห้า
โอ้มาที่หนึ่งเลยตัวเนี่ย
ม
ตัวไหนเราก็แม่มาที่หนึ่งน่ะ
นี่เด้ห้าหกแปดเนี่ย
อืม
โอ้ห้าหกแปด
อืมมาที่หนึ่งเลยเดี๋ยวมาที่หนึ่งเลย
มาที่หนึ่ง มาที่สองนี่เก้าเก้าเจ็ดบ่
เออมาที่สองนี่คือว่าเป็นเลขสีแดงๆเนาะมันมันมาตั้งแต่อยู่บุญเนาะ
ครับ
แต่มันต่อย
โอ
อืม
อ่า
้
อันนี้มันนั่นมาพึ่งมาดอกตัวนี้
ตัวได้แม่พึ่งมา
ตัวไหนพึ่ง
นี่ละตัวนี้แปดห้าหกนี่พึ่งมาหาหกจะลืมเด็ดขาด
โอ้ โอ้แปดห้าหกนี่
มาเดียนอน เนี่ยมาเดียนอน
เออ
มาแน่นอน
อ๋อมาเดียนอนแต่ว่ากันเพิ่นบ่ล็อกเฮาว่าเพิ่นบ่ล็อกเฮาดอกเพิ่นรีโตนเฮาอยู่
มันมาทีหนึ่งเลยบ่แม่
อ๋
โอ้
เออแต่ว่าเงินไปใส่เบิดพวกเจ้าก็ถูกหลายแถแม่ซี่เพิ่นว่า
อ
อืม
ถูกหลายก็บ่เห็นดอกแต่ว่าก็เจ้าบ่ทันมาเขาจะมาอิ่ม
อื มครับผม
บ่ทันอิ่มจะอิ่มไหมเด้อเบาเราเบื่อน่ะนั่นเพราะว่าท้องมันสิโป่งมันสิ
เออ
อ่า
เออ
แตกอืม
เออ
มาทำบุญทำทานแน่มาโตนน้ำน้ำมันนี่เนี่ยเนี่ยเย็น
อ่า
เออ
จิตตายเนี่ย อืม
อืม
เนี่ยน้ำมาเนี่ยขี่เรือโป่งไปเนี่ยก็อาบเป็นเย็นไม่ออกทางอุดรมามื้อน่ะมาให้ไปอาบว่าซั่น
อืม อืม อืม
มาให้ไปอาบแม่ซี่ว่าซั่นข่อยหายปวดขาแล้วโทรมาเอา
โอ้
เออ
มันศักดิ์สิทธิ์ปานนั้นเด้อืม
อื
<laughs>
นี่น่ะเพิ่นไม่ปวดขาแห้งหลายเพิ่น
ม
อืม
ให้ไปแล้วเพิ่นเป็นนี่เนาะอธิษฐานจิตเอาเนาะ
อ่า
เออเพิ่นทำเงินนำคนละร้อยๆคือกันนั่นล่ะ
อืม ครับผมอืม
หนึ่งล้านเด้อจังดอก
อืม
อ่า
อีแม่เอ้ยจังดอกหน่อยถูกงวดนี้น้ำเจ้าก็สิมาสร้างซวยเด้อหลังคาอีหยังมองตัวมองเสริมว่าซั่นนะ
อ่า
เออ
สิของแห้งคั่วนี่ล่ะ
อืม
อื
ขอสวมให้เพิ่นก่อนเออนั่นล่ะ
ม
อืม
เฮาไป
เก้าเก้าเจ็ดนี่บ่แม่
เก่าเก่าเก็ตมาเนี่ย
อืม
มันสูงเด้เลขเนี่ย
โอ
อื้มมันสูงอีหลี
อืม
อืม
เลขตัวนี้อืม
อันคันคันข้างล่างได้ไหม
ข้างล่างบ่
ครับ
สิบเก้า
สิบเก้า
อืม
อืม
โอ้เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดกับแปดห้าหกเนี่ย
แปดห้าหก
อ่า
เออ
สิบเก้าล่าง
เออ
อ่า
อืมมาแน่นบ่แม่
อืม
ห่วยกับเพิ่นบ่ลอกเพิ่นเห็นใจเฮาเพิ่นก็ให้ออกอยู่แล้วกองสลากเนาะมันสิเป็นหยัง
อ่า อ
อืม
เพิ่นบ่ได้ลอกเฮาจักืเที่ยเด้ล่ะ
ม
แล้วแต่ดวงอ่ะเพิ่นเบิ่งเฮา
เออ
อืม
อยู่อืมื
อ ม
เบิ่งเฮาอยู่
อืมอ
เออื
ม
เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่
อ่า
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 แปดห้าห้าสามแปดห้าศูนย์นี่ก็เอาจดไว้มันบ่
ครับผม
อ่า
จดได้อยู่อ่าอ่าอ่า
อืม ออกไปแต่คลิปแรกแล้วแม่
เออสิบเจ็ดนี่อย่าลืมเด้อ
อ่า
อืม
อ่า
มันอยู่มันอยู่บน
ครับ
มันเป็นแปดแล้วกับสิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ดนี่ติ
อืม
เออสิบเจ็ดนะ
เออ
อ่า
มันเป็นแปดอยู่นี่แล้วมาหนึ่งมาเจ็ดจังซี่นะ
ครับผม
อ่า อ่า
อืม
ก็ทายไปเบิดอยู่ดอกว่า
อืม
ครับผมอืม
ทายเบิดอยู่นี่ทายเบิดอยู่นี่เห็นบ่นี่
โอ้อันนี้ชุดเต็มบ่แม่
เออ
อืมนี่นล่ะ
ฝันแต่ละขึ้นก็เอาลงไว้นี้
พวกวันแล้วนั่งสมาธิเพิ่นลอยมา
โอ
โอ้
อืม
นั่งส้มาธิเลขลอยมา
เพิ่นลอยมาก็จดไว้เพิ่นลอยมาก็จดไว้จังซี่ล่ะ
โอ
อื
้
นี่นะจดไว้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย
ม
โอ
อืม
อ่าเขียนตัวย่อไว้
้ ครับ
อืม
ตัวมันอยู่แท้ๆคือแปดหาหกอยู่บ่แม่
ตัวหนึ่งเลย
ตัวหนึ่งเลย
อืม
อ๋อตัวเต็งเลยวะเถอะ
อืม
ของสลาเพิ่นว่าเอาอีกแล้วเมซี่นี่ว่าซั่น
อืม อ่า
โอ้ อืม
ใจมันนึกไปถึงเด้มันมันจิตถึงเด้อ
เออ
โอ
อ้ืม
เอาอีกแล้วเมซี่เดี๋ยวนะ
โอ
ออกห้นึ่งบ่ไม่หน่อยเอามือนี่มันสิเบิดติเพิ่นว่าบ่
อืม
อืม
เบิดดอกอีพ่ออย่าเว้า
เออ
เงินเจ้าหลายก็ดอ
แน่
อืม
อืมจะจ่ายมันโหลดช่วยเหลือประชาชนซาซ่อนโหลดก็ข่อยเนี่ย
อืม อ่า
อืม
เอาอันชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ
สู้โหลดอีพ่อ
อ่าเนาะ
อืม
อ่า
สู้โหลดช่วยเหลือประเทศชาติเฮาดอกพ่อเออ
อื ม
อืมมื้อนั้นถูกอยู่สามโตอันอีหยังเนาะอันหนึ่งสองเก้า ไปเอาเงินน้ำเพิ่นเพิ่นละเลี้ยวบักหน้าแม่นๆจังซี่เลี้ยวบักหน่อยกอง
มา
อืม
สลาก
อ่าโทษ
โอ้
พ่อพ่อพ่อข่อยถูกอยู่ใบหนึ่ง
อ่า
แล้วยืนไปแล้วแล้วเรามองหน้าเขาแม่นอยู่นี่
โอ
เออ
้
เออ
<laughs> พ่อคนนั้นนะพ่อคนเราสิเอาเงินให้นะ
อืม
เออ
เออ โอ้เมซี่ถูกบ้านนี้ไปซื้อน้ำเจ้าหนึ่งปีงวดนั่นถูกสามสองเนาะ
อืม
อืม
มันออกมาสามสองลอตเตอรี่สองใบ
อืม อืม
ไปเที่ยวหมดแล้ววัดปูโตหมดแล้วขามแพร่หมดแล้ว
อืม
เออ
อัน แม่ซีแม่ซีวันนะเจ้าซื้อสองใบถูกเลยเนาะว่าสันว่า
อืม โม
บ้านนี้พ่อใหญ่นั่นพ่อไหนลูกสาวเพิ่นมาขายว่าเบาน้ำสาวเจ้าซื้อน้ำเจ้าสันดอก
อืม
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 อืมได้สองใบซื้อพระเจ็ดเสียนมาให้ปูสิ่งหยด
โอ
ซื้อผ้าอาบ้น้ำไม่เพิ่นผืนหนึ่งเพิ่น
อืม
ครับ
บ่สอบเพิ่นไปตีตะปูไว้โอ้ยเสียดายผ้ากูเด้ซื้อมาตั้งสามร้อย
อืม อืม
<laughs>
<laughs> โอ้ยผ้างามๆตะล่ะ
อืมครับผมอืม
เออ ก็เลย
งวดนี้งวดนี้เพิ่นมาขายให้ไปแม่ลอตเตอรี่
อืม
อันบ่ว่าไหนมาขายให้
อ่า
แปดเก้าแปดนี่
อืม
บ่ได้หยิบไว้ติ
เออ
เพราะว่ามันเดี๋ยวก่อนเฮาสินั่งอีกก่อน
โอ
หืม้
โค้งสุดท้ายบ่
เออเอาเอาเอามัน นั่นเลย
โอ้โธ่
เออ
เอามันเข่งๆเลย
อีกก็เด้อเมซี่เดี๋ยวเพิ่นจะว่าแล้วเนาะกองสลากเนาะ
อ่า
อืมครับอืม
อืมเพิ่นเว้าอยู่เด้
อ่า
อืม
โอ้ยขอร้องเด้อค่ะพ่อเด้อแม่เด้ออืม
อืม
อืม
แต่เป็นเว้าเก่งเนาะเมซี่ผู้นี้ว่าซั่นว่า
อ้าว
เออ
ศีลห้าก็ศีลแปดจ้า
อ่า
เออ
อืมผู้ขาศีถือศีลห้าก็ศีลแปดมื้อแรกก็สิรับศีลแปดนะเพิ่นค่ะ
อ้าว ผลลอก โค้งสุดท้ายอีกครับผม
อืม
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ แนวทาง
อ่า
มามือนี่เอิ้นมาด่วนนี่
อ่า
อ่า เอิ้นมาด่วนเพิ่นว่าแม่ชีเพิ่นว่า ช่วงหนึ่งแม่ชีเก้าเก้าเจ็ด
อ่า
แล้วก็ อยากน้ำเหล็กสิบหาพี่น้องนี่
อ่า
อ่าอยากน้ำเหล็กสิบหาอยากน้ำเหล็กสิบหาหลายว่าเอาดูแบ่งคนละสิบหาสิบหามาเนี่ย
อ่าเว้าดูดูพี่น้อง อ่า
เนาะสำหรับตัวที่เพิ่มเติมวันนี้นี่มีชุดบนพี่น้องอันนี้คือตะตะตอ
อืม อ่า อ่า
ตะตองวดพุ่นดอก
อ่า
แต่ตัวเพิ่นมา
อืม
เก้าเก้าเจ็ด
สายา
ยาย่าเพิ่น
อ่า
แม่ชีเก้าเก้าเจ็ดจะกลับมา
อ่า
จะกลับมาอีกว่าพี่น้องพิจารณามึงเด้อื
อ ม
นี่แหละ ที่เอิ้นมาด่วนนี่
อ่า อ้าว
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม กลับหัวกลับเมืองพร้อมนะพี่น้องเนาะเก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าตัวเน้นเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าอ่าหกแปด เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว
แปดเก้าแปดเพิ่นก็มีอีหลี
อ่า
แปดเก้าแปดนะ
อืม
แม่ชีเพิ่น
อ้าวเดี๋ยวจะตามโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะ
เออแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะ เดี๋ยว
อ่า
ใกล้ๆมืออีกเพิ่นว่ามาตามอีก
อ่าอ่าเฮงๆปังๆทุกท่านครับผม
อาจจะเหลือชุดเดียว
อ่า
ค่ะ
อาจจะตัดเหลือชุดเดียวแต่ว่าท่านจะซื้อลอตเตอรี่อยู่พี่น้องท่านหยิบตัวลอตเตอรี่แม่ซี่เพื่อจะหยิบตัวไหน
อ่า
อ้าวรอติดตาม
งวดที่แล้วเนี่ยงวดที่แล้วถ่ายมันแปดเก้าแปด
อ่า อ่าครับผมเนาะ
ค่ะ
เอากดรอกดติดตามไว้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ